สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากด้วยนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว รวมเลขเด็ดหวยดัง งวดประจำวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม จากสำนักดัง สำหรับเพื่อนๆที่กำลังหาเลขเด็ด เลขดัง โดยเราเอาเลขเด็ด เอาไว้เสี่ยงดวง เพื่อลุ้นรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล วันนี้เรานำเสนอจากสำนักดังต่างๆ ในงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม มาให้ได้รับทราบกัน เป็นแนวทางในการลุ้นโชค รับรางวัลฉลากกินแบ่งรัฐบาล ในงวดที่จะถึงนี้ หวยกร กาฬสินธุ์ หนึ่งทับสิบทับหกสาม เลขเด็ดแนวทางหวยรัฐบาลจากเพจกรกาฬสินธุ์ มีการให้เลขในรูปแบบเลขเด่น และเลขสองตัวบนล่าง โดยมีเลขที่น่าสนใจคือ เลขเด่น หนึ่ง สอง ส่วนเลขสองตัวบนล่างมีดังนี้ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด และ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด หวยเลขเด็ด หนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ได้แก่เลข หก ห้า สาม สอง เจ็ด เก้า ศูนย์ เน้นเลข หก และเลข ห้า สำหรับงวดวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบสาม ส่วนเลขจากหนังสือพิมพ์บางกอกทูเดย์ได้แก่เลขเด่น ห้า เก้า สอง แปด ศูนย์ เจ็ด สี่ เน้นเลข ห้า หวยหลวงพ่ออำนวย หนึ่งทับสิบทับหกสาม เลขเด่นบน สี่ ถึง เก้า เลขเด่นล่าง เก้า เลขสามตัวเต็งโต๊ด เจ็ดเก้าสี่ แปดเก้าสี่ เก้าเก้าสี่ เลขสองตัวบน เก้าสี่ เลขสองตัวล่าง เก้าเก้า เลขกัน สี่สี่ หวยเลขลับเฉพาะวงใน หนึ่งทับสิบทับหกสาม เป็นการให้เลขในรูปแบบสองตัวบนล่างดังนี้ สองหก สองเจ็ด และ แปดหก แปดเจ็ด สำหรับเลขเด่น จากสำนักดังทั้งห้าแห่ง มีเลขสองตัวที่ตรงกันได้แก่ เลข สองหก และ สองเจ็ด สำหรับข่าวเกี่ยวกับเลขเด่นก็มีแค่นี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้แค่นี้ครับผม สวัสดีครับ